อันนี้เป็นทางขึ้นเขาฮามลองนะคะ หรือเขาปากมังกรที่ซาปานั่นเอง แค่ทางขึ้นนะคะนี้ เพิ่งขึ้นได้นิดหน่อย ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่คนเยอะมากเลย
Không, nắng lắm.
อันนี้ยังเดินง่ายอยู่นะคะ
แต่เหงื่อแตกแล้วนะ
โอเค ขึ้นมานิดนึง เราก็ได้ชมวิว เห็นเมืองอยู่นิดหน่อย ให้ลูกค้านั่งพักกันก่อนนะคะ หนทางยังอีกยาวไกล เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปทางนี้เอง ยังไม่ถึงตรงยอดเขานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกนิดหน่อย ขึ้นไปอีกหน่อยเราจะเห็นวิวของเมืองซาปาทั้งเมืองเลย โอเค ตรงนี้ก็เกือบถึงแล้วนะคะ อ่า จะเป็นซอกเขาเล็กๆ ทางเดิน เกือบถึงแล้ว เกือบเห็นวิวแล้ว รอบข้าง สามารถเดินออกไปชมวิวได้
Đẹp không? Quá đẹp. Úi rồi ôi. Chụp đẹp thế.
ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวพื้นเมืองนะคะ ก็จะหลั่งไหลกันมาที่นี่เยอะเลย ยิ่งใกล้จะถึงทางเดินยิ่งแคบ ยังไหวอยู่
Nhớ gửi Facebook nhá, chụp xong nhớ gửi Facebook nhá.
Sorry.
Ơ bố đâu?
จะถึงแล้ว ถ่ายให้เห็นกันชัดๆไปเลย
Ui, hàng con chuột sỏi này. Đấy, dưới đây này.
Em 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 có
อ่า อันนี้เป็นจุดชมวิวของเรา
Chứ có kiểu nào?
Không thì đứng đây này chụp cái cảnh cái cái vườn hoa kia kìa.
อ๋อ อันนี้จะเห็นซาปาทั้งเมืองเลยค่ะ พอขึ้นมาถึงจุดข้างบนสุดนะคะ อ่า มองลงไปจะเห็นวิวของซาปาของแทบทั้งเมืองเลย คุ้มค่าเหนื่อยค่ะ คุ้มค่าเหนื่อยที่เดินขึ้นมา เมืองเล็กๆกลางหุบเขานะคะ เราก็ได้มาสัมผัสหลังคาอินโดจีนกันได้แล้ว โอเค เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะคะ รอรับชมกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมีถ่ายวิดีโอมาให้ดูกันอีกนะคะ
Rồi xinh rồi.